สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ พี่น้องจ๋าพี่น้อง FC จ๋างวดที่ผ่านมานะคะ แนวทางนะคะ ตัวเจาะหลุดไปนะคะ เข้าแค่เด่นนะคะ เข้าแค่เด่น2นะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าเอา2ไปวิ่งไปรูดนะคะ ก็จะได้ 82 นะคะ 8228 นะคะ 8 มาอย่างดีนะคะ รอบที่ผ่านมานะคะ ก็ขออภัยพี่น้อง FC นะคะ กับสายเจาะด้วยนะคะ เราไปลุ้นกันต่อนะคะ ของวันที่ 23 เลยนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ มาเบิ้ล8แบบนี้แอดไปไม่เป็นเลยนะคะ พี่น้อง ไปไม่เป็นเลยนะคะ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางกันนะคะ ถ้าชอบค่อยตามนะคะ เลขในตารางนะคะมี 8 4 5 6 1 2 จับวินในตารางนะคะ แอดก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์และทุกแชร์นะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดเนาะ ตัวเด่นวันนี้นะคะแอดให้เด่น4เด่น1เด่น5นะคะ มาในตำแหน่งนี้นะคะ รอบที่ผ่านมานะคะ ในตำแหน่งเดิมนะคะ แต่รอบนี้มาดูกันนะคะ จะมาในตำแหน่งนี้ไหม นะคะ วิ่งรูดที่4และ1นะคะ แต่ใจรัก4มากกว่า1นะคะ รอบนี้เนาะ ก็ขอให้มานะคะ พี่น้องจ๋าแอดก็ทำไปตามสูตรนะคะ40 41 42 45 10 12 15 16นะคะ สำหรับชุดเบิ้ลชุดกันนะคะแอดให้การเบิ้ลนะคะ พี่น้องจ๋าการเบิ้ล 44 55 22นะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชุดเจาะนะคะพี่น้องจ๋าสายวิ่งก็วิ่งนะคะสายรูดก็รูดนะคะ ไปกลับบนล่างนะคะ มาดูตัวที่แอดฟันนะคะพี่น้องจ๋าตัวฟันนะคะ ฟัน 41นะคะ 45 12 15นะคะสำหรับชุดกันเบิ้ลนะคะ แอดชอบ44และ22นะคะรอบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงเฮงปังๆนะคะรวยๆทุกๆท่านเลยนะคะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ